ท่านผู้ชมครับ ขณะนี้เราอยู่ที่เมืองคาลาฟาเต้นะครับ คาลาลาฟาเต้ เอลฟาลาลาฟาเต้ มันเป็นเมืองที่อยู่ใต้สุดของอาร์เจนตินานะครับ ทางตะวันตกเฉียงใต้ เป็น แผ่นดินที่เรียกว่า
Oi, tudo bem?
ปาตาโกเนียนะครับ
Tudo jóia.
อันนี้คือ กลา เซียนะครับ
Dá uma Não, dá uma olhadinha.
ธารน้ำแข็ง
Peraí.
ธารน้ำแข็งนะ ที่เกาะกันเป็นน้ำแข็งหนาแน่นทีเดียว ตรงนี้อยู่ในส่วนที่เรียกว่า เรา กำลังถ่าย
Tudo gelo, ó.
ภาพอยู่
Todos os glaciares. Bem lá no fundo, ó,
นี่เป็นกลาเซียนะ
são as montanhas, né? As montanhas congeladas.
อันนี้เป็นแม่น้ำ
Todas as montanhas congeladas. E aqui, ó, onde está vendo a parte de baixo, aí parece flocos de neve.
เรานั่งเครื่องมาเที่ยว 8:20 นะครับ
É como se fosse, é tudo gelo.
จากสถานีน้ำตกอี
É muito bonito. Fique acompanhando que eu vou descer mais perto lá pra você.
กัวซู ฝั่งอาร์เจนตินานะครับ นั่งมาถึงที่นี่แอล คาลา ฟาเต้ ประมาณเที่ยงเศษ ก็ กินของว่างแล้วขับรถมาชั่วโมงหนึ่ง มาถึงจุดแถบนี้แวะทานข้าวเที่ยงก่อนนะครับ มื้อเที่ยงก็เป็นไก่กระทะ แต่ซุปอร่อย ซุปมะเขือเทศแบบบางๆนะครับ แล้วเราก็มาเจอธารน้ำแข็งที่เห็นนี้นะครับ ธารน้ำแข็งนี่เขาบอกว่าเป็นเกิดมาหลายพันหลายหมื่นปีแล้วนะครับ อันนี้เป็นมรดกโลกด้วยนะครับท่านผู้ชม ธารน้ำแข็งที่เมืองนี้เป็นมรดกโลกด้วย นะอยู่แถบเทือกเขาแอนดีสนะครับ ทางตอนใต้ของแนวเทือกเขาแอนดีส นี่ฮะ แนวธารน้ำแข็ง บางส่วนก็จะไหลไปเกาะอยู่ในแม่น้ำ หรือในส่วนที่เรียกว่าทะเลก็ได้ครับ อันนี้จะเห็นส่วนที่เป็นน้ำนี่นะนี่เป็นน้ำนะครับเห็นไหม มีแผ่นน้ำแข็งลอยล่องอยู่ เนี่ยแผ่นน้ำแข็งก็ลอยอยู่ กลางแม่น้ำ รูปที่ถ่ายนี้นะครับ มีตัวอย่างรูปอันนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างรูปจุดที่เราถ่ายวิวตรงนี้ กาเซียเพริโต โมเรโน นะรูปนี้ก็คือกาเซียตรงที่เห็นข้างหน้านี้ ข้างหลังก็แนวเทือกเขาแอนดีสนะครับ สวยงามครับ อากาศตอนนี้ก็เย็นๆนะฮะ สัก 8 องศา ใส่เสื้อ2ชั้นก็อยู่ได้ครับ โอเคครับ เราจะทิ้งภาพกาเซียไว้เป็นที่ระลึกเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นจุดอื่นกันนะครับท่านผู้ชม